สวัสดีค่ะลูกค้าพบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะวันนี้ แม่ค้าจะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านค่ะมีรถไถเข้ามาใหม่อยู่ 2-3 คันค่ะเดี๋ยวชมคันแรกก่อนคันแรกเป็นคูโบต้า L4508DT คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 51 ค่ะอุปกรณ์จะได้เป็นมีดหน้าผานพวน ค่ะตัวนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดหน้าผานพวน เล่มเอกสารครบค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายที่ 235,000 บาทค่ะ 235,000 บาทใช้งานมาแล้ว 2,100 ชั่วโมงค่ะ คันนี้เดิมๆค่ะแม่ค้ายังไม่เก็บงานค่ะเพิ่ง มาถึงร้านได้วัน2วันนี้ค่ะ อันนี้ คานล่างตัวนี้แม่ค้าสั่งให้ใหม่นะคะสั่งศูนย์ให้ใหม่อยู่ค่ะของยังไม่มา พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าฟรีค่ะในราคา 235,000 บาทค่ะเครื่องเก็บปั๊มดีอะคันนี้ ทางร้านเราพร้อมเก็บงานจุดรั่วซึมให้ลูกค้าฟรีทั้งคันนะคะทุกคันค่ะที่ร้านเก็บงานจุดรั่วซึมฟรีค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่นคูโบต้า L3408DT DI ค่ะตัวนี้เป็นเครื่อง DI เป็นเครื่อง Direct Injection นะคะนี้ หลังคาเดี๋ยวแม่ค้าเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะหลังคาสั่งมาแล้วพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยค่ะคันนี้ อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวนเปิดราคาขายที่ 197,000 บาทค่ะ 197,000 บาทพร้อมเก็บงานฟรีทั้งคันค่ะ แล้วก็ส่งฟรีภายใน300 กิโลเมตรแรกค่ะ ทางร้านเราขายเงินสดนะคะลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.ค่ะ นี่เป็นตัว DI ค่ะไฟหน้าก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะแล้วก็เบาะก็จะหุ้มให้ใหม่ เก็บงานเสร็จสวยแน่นอนค่ะลูกค้า36คันนี้เพิ่งติดจองค่ะติดจองไปแล้วนะคะ L3608 คันต่อมาเป็นรุ่น EF 453T คันนี้เป็นรุ่นยันมาค่ะ45แรงม้าเครื่องยนต์4สูบเป็นรถจดทะเบียนปี55คันนี้เล่มเอกสารครบค่ะ ใช้งานมาแล้ว 3,000 ชั่วโมงค่ะคันนี้ อันนี้เบาะเดี๋ยวแม่ค้าจะหุ้มให้ใหม่นะคะพอดีเบาะขาดค่ะรถไถเพิ่งมาถึงร้านก็ยังไม่เก็บงานค่ะ คันนี้อุปกรณ์จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานบุก พร้อมเก็บงานปรับสภาพฟรีทั้งคันค่ะไฟตาก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะลูกค้าคันนี้เครื่องเก็บปั๊มดีมากค่ะ เป็นรถปี55เปิดราคาขายที่ 245,000 บาทค่ะลูกค้า 245,000 บาทพร้อมเก็บงานให้ฟรีทั้งคันเหมือนกันค่ะ แม่ค้าอยากให้ลูกค้าชมแบบเดิมๆก่อนนะคะ ว่าตอนที่ยังไม่เก็บงานแล้วก็หลังเก็บงานนี้จะสวยขนาดไหนค่ะเพราะว่าทางร้านเราเก็บงานให้ลูกค้าจริงค่ะ เก็บงานจริงค่ะ เก็บงานจุดรั่วซึมให้แล้วก็งานสีค่ะ เก็บงานสีให้ฟรี หรือว่าลูกค้าค่ะลูกค้าคนไหนชอบสีเดิมๆก็ได้นะคะแม่ค้าสีเดิมๆก็สวยค่ะ แต่ว่าบางคันก็สีซีดแม่ค้าก็จะเก็บงานให้ ทางร้านเราเช็คจุดรั่วซึมให้ลูกค้าฟรีทั้งคัน แล้วก็พวกลูกหมากลูกปืนค่ะ เช็คให้ ถ้าตัวไหนหลวมก็เปลี่ยนถ่ายออกให้ค่ะ แล้วก็แขนตั้ง แขนกลาง ตัวไหนปรับไม่ได้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ แล้วก็จะมี ยันม่า 35 แรงม้าค่ะ แล้วก็มี B2140 ด้วยค่ะ B2140 กำลังเก็บงานจุดรั่วซึมให้ค่ะคันนี้ B2140 เก็บงานอยู่ค่ะ กำลังเก็บงาน คันนี้ก็ 185,000 บาทค่ะ เป็นรถปี 57 ค่ะ ทางร้านเราเก็บงานให้ลูกค้าจริงค่ะ ลูกค้าเช็คจุดรั่วซึม ตัวไหนใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ค่ะ คันนี้ เป็นรุ่นยันมา EF 352 TEX ค่ะ คันนี้เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยค่ะ คันนี้ก็เปิดราคาขายที่ 185,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมใช้งานเลย ทางร้านเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะคันนี้ อุปกรณ์ 2 ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ เป็นรุ่นเกียร์คัตเทิลที่พวงมาลัยค่ะ ยันมา 35 แรงม้า 185,000 บาทค่ะ เล่มเอกสารครบ เป็นรถจดทะเบียนปี 52 ค่ะ นี่เก็บงานอยู่ค่ะ B2140 นี่ค่ะ เก็บงานลูกค้าจริง ร้านเรากำลังเก็บยันมา 45 แรงม้าให้ลูกค้าค่ะ พอดีลูกค้ามาจองไว้ก็เก็บงานให้ค่ะ นี่กำลังเก็บงาน4ล้อค่ะ ก็ทางร้านก็จะมี 3408 DT เข้ามาใหม่พรุ่งนี้ 1 คันนะคะ ลูกค้าท่านใดหา L34 อยู่มี 2 คันค่ะ มี 3408 DT แล้วก็ 3408 DI ค่ะ ตัวนี้เป็นผานยกล่องมือหนึ่งค่ะของ CBI ค่ะ สวยเหมือนกันค่ะ เหล็กแข็งทนทาน ตัวนี้เป็นมือหนึ่ง ราคาที่ 17,900 บาทค่ะ 17,900 บาท ผานยกล่องค่ะ ใส่รุ่น L ได้ถึง L50 เลยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็มีผานขุดมันค่ะ ผานขุดมันก็ราคาที่ 12,900 บาทค่ะ 12,900 บาท สนใจคันไหนก็ทักแม่ค้าได้ค่ะ ที่เบอร์ 098-2601158 ค่ะร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะพิกัดร้านเราตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ร้านเราก็ขายรถไถมือสองสภาพดีพร้อมเก็บงานให้ลูกค้าฟรีค่ะ ราคาที่ร้านก็ไม่เกิน 300,000 บาทค่ะ ตอนนี้ก็ราคาสูงสุดก็ 275,000 บาทค่ะ ทางร้านเราขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสส่งฟรีภายใน 300 กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าใดไม่สะดวกมาชมรถก็ จองออนไลน์ได้นะคะ ลูกค้าจองออนไลน์ได้ค่ะ ก็ล่าสุดลูกค้าก็จองออนไลน์ L3408DT ไปส่งที่ระยองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถหน้าร้านที่เข้ามาใหม่ แล้วก็คันที่ติดจองแล้วเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่าดีขอนแก่นด้วยนะคะ แม่ค้าไม่ได้มาอัปเดตหลายวันค่ะ พอดีว่า รถไถเพิ่งเข้ามา สวัสดีค่ะลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ